ค่ะไปลอยกระทงต้องขอขมาแม่น้ำคงคาไหมคะแล้วมึงไปทะเลาะอะไรกับเขาอ่ะ ทำไมมึงต้องไปขอขมาแม่น้ำคงคามึงไปทะเลาะอะไรกับแม่น้ำ แล้วมึงอยู่คอนโดมึงไปทะเลาะอะไรกับแม่น้ำ มึงเคยใช้กับแม่น้ำคลองแสนแสบเคยใช้เหรอ ไหนมึงตอบที่คนอยู่คอนโดมึงใช้น้ำแสนแสบเหรอ ไม่ได้ใช้อ้าวแล้วมึงไปขอขมาอะไรกับแม่น้ำ มึงไปทะเลาะอะไรกับเขามึงไปทะเลาะอะไรกับแม่น้ำคงคา มึงไปทะเลาะอะไรกับพระแม่คงคาไหนตอบกูหน่อย มึงขอเข้ามาอะไรอ่ะนู่นขอเข้ามาผัวขอเข้ามาเมียมึงนู่นอยู่กับเขามาด่าเขาตลอดโขกสับเขาตลอดจิกใช้เขาตลอด นั่นอ่ะควรขอเข้ามา ขอเข้ามากรรมกันซะ มึงทะเลาะกับแม่มึงทะเลาะกับพ่อมึงขึ้นเสียงใส่กัน ทิ่มแทงกันด้วยหอกปากไม่มีการเคารพนบนอบต่อกันมันอ่ะมึงควรขอเข้ามาต่อเขาเพราะมึงทะเลาะกับเขามาตลอดทั้งปีมึงควรขอเข้ามาหัวหน้าหัวหน้าควรขอเข้ามาลูกน้อง เพราะอะไรมึงทำเรื่องไม่ดีต่อกันมาตลอดทั้งปีขอขมากันซะ มึงไปขอขมาทำไมน้ำกูไม่เข้าใจเพื่อ ขอขมาแม่น้ำแต่ใครจะมีความเชื่อมึงก็ขอขมาไปแต่นี่ไม่ใช่ความเชื่อในพุทธศาสนา กูพูดเฉพาะศาสนาพุทธนะอย่ามาวุ่นวายกับกูนะเฮ้ยมันเป็นความเชื่อเขาอย่าไปดูถูกกูไม่ได้ดูถูกกูพูดในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเรื่องแม่คงคาอะไร เอามาทำหาอะไรล่ะ ใครอยากจะขอขมาขอขมาไปแต่คนพุทธไม่ต้องไปขอขมาอะไรล่ะมึงขอขมาต่อพ่อต่อแม่มึงนู่นมึงขอขมาต่อพี่ต่อน้องมึงนู่นมึงขอขมาต่อญาติสาโลหิตญาติโกโหติกาโคตรเง่าสักการะที่มึงทำไม่ดีกับเขามึงขอขมากับสามีภรรยามึงที่มึงทำไม่ดีกับเขามาตลอดชีวิตมึงขอขมากับลูกมึงลูกมึงขอขมาต่อพ่อแม่พ่อแม่ขอขมาต่อลูกให้อภัยซึ่งกันและกันนี่ต่างหากคือสิ่งที่มึงควรแก่การขอขมา เพราะมึงทำเลวทำชั่วทำสันดานไม่ดีพูดจาไม่ดีกับคนอื่นมาตลอดชีวิตในปีหนึ่งคืนหนึ่งวันหนึ่งที่มึงทำกันมาเบียดเบียนเดือดร้อนกันมานี่ต่างหากคือสิ่งที่มึงควรขอขมาต่อกันและกันขอโทษขอโพยซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ไปขอโทษขอโพยแม่น้ำลำคลอง มึงไปขอโทษทำไม มันมีคุณูปการยังไงกับมึงมันก็เป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม เป็นธาตุปกติของโลกเป็นธาตุตามธรรมดาตามธรรมชาติ การที่มึงไปขอโทษขอโพยการเรียกว่าการให้อภัยทานชนะการให้ทั้งปวง อภัยทานอเวลทานอภยาปชาทาน มึงขอโทษครั้งเดียวครบบริบูรณ์สมบูรณ์ มึงขอโทษต่อศัตรูหมู่อาฆาตมึงขอขมาต่อศัตรูหมู่อาฆาตของมึงมึงให้อภัยกันนับจากวันนี้เป็นต้นไปสำรวมระวังไม่กลับไปทำสันดานแบบนั้นอีกนั่นแหละควรแก่การที่มึงจะขอขมาต่อบุคคลหนึ่ง ไม่ใช่ไปขอขมาแม่น้ำมึงไปขอขมาทำไมแม่น้ำไม่มีประโยชน์ แม่น้ำ ไม่สามารถทำอันตรายแก่มึงได้แม่น้ำไม่ได้โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทแก่มึงแม่น้ำไม่ได้มีปัญหากับมึง มึงมีปัญหากับคนมึงต้องไปขอขมาคนไม่ใช่ไปขอขมาแม่น้ำ เข้าใจหรือเปล่า หากมีปัญญาหากมีเหตุมีผลมีเงื่อนต้นเงื่อนปลายแต่ถ้ามึงจะไปลอยกระทงมึงต้องการจะเอากระทงเนี้ยถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาด้วยความเคารพนบนอบเป็นกระทงแทนดอกไม้ธูปเทียนเป็นประทีป เพื่อจะเคารพนบนอบระลึกนึกถึงคุณงามความดีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ โดยอาศัยน้ำเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการลอยโคมประทีปนี้ เพื่อให้มันเกิดความสวยงามบนแม่น้ำ เพื่อให้เกิดมีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิต เป็นการตั้งจิตอธิษฐานว่านับจากบัดนี้เป็นต้นไปฉันจะเป็นผู้อย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอถึงซึ่งพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งไปตลอดชั่วนิรันดร์กาล ขอถึงซึ่งการเปลี่ยนแปลงโดยการได้ยินได้ฟังธรรมะพระพุทธเจ้าในที่ใดในคนใดก็ตามขอให้ข้าพเจ้าจะเปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองนับจากวันนี้เป็นต้นไปตามเหตุตามปัจจัยตามการกระทำของตน ฉันนับจากวันนี้เป็นต้นไปเมื่อได้ยินได้ฟังคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วลอยกระทงปีนี้ฉันได้ยินหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วฉันเข้าใจหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วในปัจจุบัน ขอให้ฉันนับจากวันนี้เป็นต้นไปฉันจะตั้งใจเปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าที่ได้ยินได้ฟังมาตลอดปีนี้ ฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองขอให้การตั้งจิตอธิษฐานในครั้งนี้ในปีต่อไปฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ ไม่เกี่ยวกับวันลอยกระทงไม่ลอยกระทงฉันจะเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองให้ได้นี่ตั้งสัจจะขึ้นมาเลย แล้วลอยไปสันดานเลวสันดานชั่วจะทิ้งไว้ตรงนี้และจะเริ่มเปลี่ยนแปลงสันดานดีนับจากบัดนี้เป็นต้นไปกายฉันจะสุจริตวาจาฉันจะสุจริตใจฉันจะสุจริตนับแต่บัดนี้เป็นต้นไป กายทุจริตวาจาทุจริตใจทุจริตฉันจะทิ้งไว้ที่ตรงนี้ ฝากไว้กับพระพุทธเจ้านับจากบัดนี้เป็นต้นไปจะสร้างเหตุปัจจัยแห่งคุณธรรมจริยธรรมตามหลักคำสอนของพระองค์นับแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอพระองค์จงจำข้าพเจ้าไว้ว่านับจากบัดนี้ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งหนึ่งเดียวไม่เอาสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งนับจากบัดนี้เป็นต้นไปสาธุแล้วมึงก็ลอยไปเลย จบ นี่สิลอยกระทงที่ถูกต้อง วันลอยกระทงที่ถูกต้องตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเรียกว่าวันดอกโกมุตบาน วันเพ็ญเดือน12ตามพุทธวจนะหรือตามพระไตรปิฎกเรียกว่าวันดอกโกมุตบาน วันเพ็ญเดือน12วันดอกโกมุตบานไปเปิดดูในพระไตรปิฎกเลยเขาไม่ได้เรียกว่าลอยกระทงเขาเรียกว่าวันดอกโกมุตบานดอกโกมุตคืออะไรดอกบัว ดอกบัวแบบไหนดอกบัวที่มึงเอาไปกินกันอะไอ้ดอกบัวแบบสายบัวสายบัวที่มันสายยาวๆอะนะแล้วดอกมันจะแบบบานๆดอกแดงๆอะ แล้ววันนั้นเนี่ยมันเป็นวันเพ็ญ เดือน12พอดิบพอดีพระจันทร์เต็มดวงน้ำเนี่ยเต็มตลิ่งพอดีดอกโกมุทเนี่ยจะบานเบ่งบานเต็มที่ในวันนั้น เรียกว่าช่วงเทศกาลดอกโกมุทบาน เขามาทำอะไรกันเก็บดอกโกมุทถวายพระเพื่อระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าเก็บไปบูชาพระภิกษุ ผู้เป็นเนื้อนาบุญเพื่อตอบแทนท่านที่ท่านสอนธรรมะแก่เรา ให้หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแก่เรา นี่ วันดอกโกมุทบาน จำไว้นะ อย่าจะหาว่ากูไม่สอนอีกใกล้ลอยกระทงเข้ามาเต็มที